สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะ ดูแปลกตาใช่ไหมว่าทำไมวันนี้พึ่งถึงใส่หมวก เอาง่ายๆพึ่งไปตลาดมาค่ะทุกคน เฮ้ย ไปตลาดนะคะ ไม่ได้ไปห้าง <laughs> เนี่ยแต่งแบบนี้แหละ และพึ่งก็ไปได้ผลไม้ชนิดหนึ่งมาค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะทุกคน อินทผลัม แถวบ้านพึ่งเขามีสวนค่ะทุกคน รู้สึกว่าจะมีสัก 2-3 สวน แต่ว่าสวนเนี้ยเขาปลูกมา 4 ปีแล้ว และนี่ก็เป็นรุ่นแรกของต้นค่ะทุกคนค่ะ และเขาก็ได้ตัดขายแล้วค่ะ แถวบ้านพึ่งเขาตัดขายในโลละ 350 50 ร้านเขาก็จะอยู่เยื้องๆกันกับฟิตเนสที่พึ่งไปออกกำลังกายนะ ถ้าเกิดว่าใครเคยติดตามพึ่งมาก่อนก็จะรู้ว่า ฟิตเนสมันอยู่ตรงนี้ <laughs> อะไรประมาณนี้ ปั๊มมันอยู่ตรงนี้นะค่ะ แล้วพึ่งอยากจะบอกว่า 350 บาทนี่มันโคตรคุ้ม คุ้มทุกลูกเนี่ยมันคุ้มมาก เพิ่งคิดเองนะว่า เฮ้ย กินอินทผลัมแม่งโลหนึ่ง 350 ทุเรียนโลละ 160 หรือจะ 180 บางครั้งอ่ะ เรายังไม่ได้ดังใจเลยทั้งๆที่เราเลือกเองเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในเปลือก แต่อย่างเนี้ยเราเห็นจะคาตาแบบเนี้ยนะ แล้วเพิ่งอยากจะบอกว่าเฮ้ยมันอร่อยมาก พันธุ์นี้คือพันธุ์บาฮีนะ <laughs> พันธุ์บาฮี เพิ่งเคยกินอินทผลัมมาแล้วครั้งหนึ่ง ก็เดือนนี้แหละ แล้วทีเนี้ยถูกใจในรสชาติของครั้งนั้น แต่ครั้งนั้นน่ะกับครั้งนี้ โห ทำไมมันแตกต่างกันมาก ครั้งนี้มันดูสิ ผลสวยมาก ส่วนครั้งนั้น ทุกคนเพิ่งมีรูปให้ดู เห็นไหมว่า เฮ้ย ทำไมสีมันดูซีด แตกลายงาดูแบบ เขาบอกว่าเขาตัดมาใหม่ๆอะนะ นะ แต่ถามว่าฝาดไหม ฝาดค่ะ แล้วอันนี้ฝาดไหม ฝาดค่ะ เฮ้ย แล้วกินกันทำไมว่าฝาด นะ ใช่ที่มันฝาดก็เพราะว่าเรากินผิดวิธีนะ ไม่มีใครบอกพึ่งเลยว่ากินอินทผลัมยังไงให้ไม่ฝาดนะ จนพึ่งมาซื้อที่สวนนี้ ช่วงที่พึ่งเดินเข้าไปอ่ะ ก็เดินดูแบบว่าลูกใหญ่ๆสวยๆงามๆที่เขาเอามาห้อยไว้นะคะ เขาบอกว่าหยิบชิมได้เลยนะ แม่ค้าเขาบอกให้พึ่งเนี่ยหยิบชิมได้เลย พึ่งก็เน้นลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ทุกคน หยิบปุ๊บนะ ทุกคนเชื่อไหมว่า สิ่งแรกที่พึ่งหยิบนะ ลูกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม สิ่งแรกที่พึ่งกัดนะ พึ่งกัดแบบเนี้ย เนี่ย มันฝาด แม่ค้าก็เห็นพึ่งกัดแบบเนี้ย เห็นไหมเนี่ยกัดแบบเนี้ย เขาบอกว่าคุณลูกค้าขา ลูกค้ากัดผิดวิธีค่ะ กัดแบบเนี้ย มันฝาดแน่นอนนะ พึ่งก็บอกว่าเฮ้ย มันมีวิธีกัดด้วยเหรอคะ การกินอินทผลัมเขาบอกใช่ค่ะ เดี๋ยวพึ่งเลือกอีกลูกนะ ก่อนที่พึ่งจะมาทำคลิปนี้พึ่งก็กินไปส่วนหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> นะ นี่ค่ะ แม่ค้าก็บอกว่าให้ทำแบบนี้ เห็นไหมเอาแบบนี้ ตรงนี้ตรงนี้ก็เห็นนะเขาบอกให้ทำแบบนี้นะ แล้วก็กัดตามแนวยาวของลูก แบบนี้ เนี่ย แล้วมันจะไม่ฝาด มันจะนำความหวานมาเลยค่ะ แล้วพึ่งก็ทำตามเขา จริงฮะ จริงค่ะทุกคน มีใครเคยกินอินทผลัมมาก่อนแล้วหรือยัง แล้ว คนขายเขาบอกวิธีกินให้กับคุณหรือเปล่า พึ่งอยากจะบอกว่า สุดยอดค่ะ เขาให้ความใส่ใจตรงที่ว่ากินอินทผลัมยังไงไม่ให้ฝาด ก็คือกินตามแนวนอนแบบเนี้ย กัดแบบนี้เลย โอ้โห2 โลที่ผ่านมาเพิ่งกัดขวางหมดเลย กัดตูดก็ฝาดไปหวานไป แต่พอมาเจอร้านนี้ กัดตามที่เขาบอก โอ้โหหวานทุกลูก และสดมากค่ะทุกคนนะ แล้วเพิ่งอยากจะบอกว่า นี่เนี่ย ลูกหนึ่งเนี่ยเขาให้ความหวานเท่ากับน้ำตาลทราย1ช้อนชาเลยนะ เชื่อไหมว่าพลังงานเยอะมาก น้ำตาลทราย1ช้อนชาเท่ากับ22แคลอรี่ แล้วคิดดูสิว่าเม็ดเดียวลูกเดียวนี่มันจะอยู่ไหมในการอินทผลัม แล้วเขาก็บอกด้วยว่า ใน Google นะเขาบอกว่าการกินอินทผลัมให้ถูกต้อง กินในปริมาณ5ลูกถึง10 ลูกค่ะ5ถึง10 ลูกเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแคลอรี่ก็สูงนะ และที่สำคัญใครที่เป็นโรคเบาหวานก็กินได้แต่ให้กินในปริมาณที่เหมาะสม นะคะ ประโยชน์เขาเยอะค่ะ แม่ค้าเขาก็ว่าจะส่งประโยชน์มาให้กับพึ่งข้อมูลพึ่งบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพึ่งมาศึกษาข้อมูลในโทรศัพท์เอา จริงๆค่ะทุกคน พึ่งกินอะไรก็แล้วแต่พึ่งจะต้อง search หาข้อมูลว่า พึ่งกินอินทผลัม <laughs> พึ่งกินอินทผลัมเนี่ยนะมันให้ประโยชน์อะไร แล้วพึ่งได้อะไรจากมันกับการที่พึ่งเสียเงินไป350นะเฮ้ยพึ่งเป็นคนอย่างนี้จริงๆพึ่งจะกินอะไรพึ่งจะต้องศึกษาหาข้อมูลช่วงที่กินไปก็อ่านไปก็มีความรู้สึกโอเค โอเคหน่อยเว้ย ค่ะสำหรับวันนี้พึ่งก็มารีวิวบอกเท่านี้แหละว่าถ้าใครยังไม่เคยกินนะคะทุกคนถ้าไปเจอที่ไหนนะแบบว่าเป็นพวงเขาเรียกเป็นพวงหรือเป็นทลาย นะ มันคุ้มทุกบาททุกสตางค์จริงๆนะบางพื้นที่อาจจะไม่ถึง350ก็ได้ค่ะทุกคนมันแล้วแต่เนาะนะพึ่งอยากจะบอกว่ามันคุ้มค่ามากกินแล้วจะติดใจเฮ้ยมันอร่อยมันหวาน และที่สำคัญนะทุกคนถ้าซื้อแล้วก็ดูคนขายด้วยว่าเขาจะบอกวิธีกินเราไหมว่าให้กินแบบนี้จะไม่ฝาดนะทุกคนลองถามเขาดูได้นะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะถ้าเกิดว่าไปเจออินทผลัมซื้อได้เลยคุณจะไม่ผิดหวังแต่ถ้าเกิดเราซื้อทุเรียนที่มันอยู่ในลูกเนี่ยขนาดเราจิ้มเองเลือกเองบางครั้งเรายังผิดหวังกับมันนะ แต่เนี่ยไม่มีผิดหวัง เฮ้ยพึ่งไม่ได้โปรโมทให้เขานะพึ่งแค่อยากจะบอกว่ามันไม่ผิดหวังมันสมกับราคาของเขาจริงๆนะโอเคค่ะทุกคนรู้แล้วนะว่ากินอินทผลัมยังไงไม่ให้มันฝาดนะคะทุกคนรู้แล้วเนาะค่ะสำหรับวันนี้พึ่งก็แค่แวะมาแบบว่า คุยกันเบาๆเนาะหลังจากที่เราลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนกันมาเป็นอาทิตย์เนาะวันนี้พึ่งขอจัดเต็มหน่อย เมื่อกินเยอะเราก็ต้องออกกำลังกายให้เยอะเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวเท่านี้นะคะ จะไปกินอินทผลัมแน่นอนค่ะ คนอย่างพึ่งเลยจะกินแค่5 เม็ด10 เม็ดไม่อยู่ค่ะพึ่งต้องกินเยอะกว่านี้แน่นอนโอเค <laughs> แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะว่าพึ่งจะมีอะไรมาฝากนะคะสวัสดีค่ะ กินต่อ